JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวนหลังใหม่นะคะ สวยพร้อมอยู่เลยค่ะทุกท่านบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ เหมือนคาเฟ่เลยนะคะ บ้านสวนหลังใหม่ค่ะ 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ อยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้เซเว่น 600 เมตรเท่านั้นเองค่ะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่นะคะ ราคา 2,690,000 บาท 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง มีโรงจอดรถ มีระเบียงนั่งเล่นด้วยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองยะไซ อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มปตทโลตัสตลาดสด 600 เมตร ห่างจากโรงพยาบาลหนองยะไซ 1 กิโลเมตร ห่างจากวัดหนองทราย 10 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตลาดร้อยปีสามชุก 18 กิโลเมตรค่ะ และห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต 130 กิโลเมตรนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่เบื่อความวุ่นวายในตัวเมืองกำลังมองหาซื้อ บ้านไว้พักผ่อนนะคะ ไว้อยู่อาศัยยามเกษียณนะคะ มาซื้อเก็บไว้ได้นะคะ มองหาที่ดินสร้างบ้านก็สามารถมาเลือกชมกันได้นะคะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่จริง หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ JK โนแนะนำเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ